สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับปะปาอีดจาก Gusty Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับปะปาอีดจะมาพูดถึงหลักการใช้งานนะครับสำนวนภาษาอังกฤษที่ว่า so do I นะครับกับ neither do I นะครับ ทั้งสองสำนวนนี้จะมีหลักการใช้งานแตกต่างกันอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับสำนวนแรกนะครับ so do I นะครับ จะเป็นสำนวนที่เราใช้พูดเพื่อแสดงความเห็นด้วยนะครับ โดยใช้กับประโยคที่เป็นประโยคเชิงบวกนะครับ ต่อมา neither do I นะครับ ก็เป็นสำนวนที่ใช้แสดงความเห็นด้วยเหมือนกันนะครับ แต่จะใช้กับประโยคที่เป็นเชิงลบนะครับ คำว่า neither นะครับ ออกเสียงได้สองแบบนะครับ จะออกเสียงว่า neither ก็ได้นะครับ neither จะออกเสียงแบบคนอังกฤษนะครับ ส่วน neither จะเป็นการออกเสียงแบบคนอเมริกันนะครับ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ ต่อมาเรามาดูประโยคตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ ทีน่านะครับเป็นเพื่อนกันกับเจนนะครับ โดยทั้งสองคนนี้ได้พูดคุยกันนะครับ แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ทีน่าบอกว่า I like pizza นะครับ I like pizza ฉันชอบพิซซ่านะครับ ซึ่งเป็นประโยคเชิงบวกนะครับ ทีนี้เจนนะครับอยากจะบอกว่าเจนก็ชอบพิซซ่าเหมือนกันนะครับ เจนสามารถพูดว่า so do I นะครับ so do I ฉันก็ชอบพิซซ่าเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ ทีน่านะครับบอกกับเจนว่า I don't like pizza. I don't like pizza. ฉันไม่ชอบพิซซ่านะครับ ซึ่งเป็นประโยคเชิงลบนะครับ ทีนี้เจนนะครับอยากจะบอกกับทีน่านะครับว่าเจนเนี่ยก็ไม่ชอบพิซซ่าเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเจนจะใช้สำนวนที่ว่า neither do I นะครับ neither do I เจนก็ไม่ชอบพิซซ่าเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ ทีน่าคุยกับเจนว่า I live in U S A I live in U S A นะครับ ทีน่าบอกว่าทีน่าอาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เจนนะครับตอบว่า so do I นะครับ so do I ก็หมายความว่าเจนก็อาศัยอยู่ในอเมริกาเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ ทีน่าบอกกับเจนว่า I don't live in U S A นะครับ I don't live in U S A นะครับ ฉันไม่ได้อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานะนะครับ เจนตอบว่า neither do I neither do I นะครับ ก็คือเจนก็ไม่ได้อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ ทีน่าบอกว่า I love cooking I love cooking นะครับ เจนอยากจะบอกว่าเจนก็ชอบทำกับข้าวเหมือนกันนะครับ เจนเลยพูดว่า so do I นะครับ so do I ฉันก็ชอบทำกับข้าวเหมือนกันนะนะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ ทีน่าบอกกับเจนว่า I don't like cooking I don't like cooking นะครับ ฉันไม่ชอบทำกับข้าว ซึ่งเป็นประโยคเชิงลบนะครับ เจนก็บอกว่าฉันไม่ชอบทำกับข้าวเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเจนสามารถพูดว่า neither do I นะครับ neither do I นะครับ กรณีต่อมานะครับ ถ้าประธานนะครับไม่ใช่ I เป็นคำอื่นๆนะครับ verb to do ที่นำมาช่วยในสำนวนนี้จะต้องผันตามประธานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น so do you นะครับ so do you so does he หรือว่า so does she นะครับ so do we so do they นะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ neither ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเปลี่ยนจาก I เป็นตัวอื่นก็ต้องผันเช่นเดียวกันนะครับ เช่น neither do we neither does he neither does she นะครับ neither do we แล้วก็ neither do they นะครับ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้งาน so do I กับ neither do I นะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจและนำไปใช้กันได้อย่างถูกต้องนะครับ วันนี้ป้าป๊าอีทคงมีแค่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ